สวัสดีครับตาสุขีรีนะครับ วันนี้พาท่านมาเที่ยวเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับ ที่ท่านเห็นเป็นภาพของอ่าวประจวบนะครับ ซึ่งเราขับรถ รอบเขาช่องกระจกก็จะพบภาพ ทะเลที่สวยงามดังภาพที่เก็บมาให้นะครับ เรา ขับไปนะครับ อันนี้เป็นภาพที่อยู่ ในทะเลนะครับมีเรือประมงจอดอยู่ที่เห็นเป็นกองบินห้าสิบสามนะครับ นี่เป็นสภาพของชายทะเลในเย็นทุกๆวัน ก็จะมีประชาชนมาจำนวนมาก ที่ท่านเห็นเป็นสีแดงนี่คือ สะพานสราญวิถีที่เราจะพาท่านมาเที่ยวชมในวันนี้นะครับ สะพานสราญวิถีนี้ก็มีความยาวนะครับ ก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ สะพานสราญวิถีนะครับในโอกาสฉลองพระชนมายุครบห้ารอบของ พระกรมสมเด็จพระ เทพรัตนราชสุดานะครับ เมื่อเราได้เข้ามาเดินนะครับ ก็วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ก็จะมีถนนคนเดินอยู่ที่ชายอ่าว ชายทะเลนะครับ แต่วันนี้เป็นวันปกติก็ผู้คนจะน้อยนิดหนึ่งแต่ก็มีผู้คนจำนวนมากนะครับที่มาเดินเล่นนะครับมาตกปลานะครับ เราก็ได้เดินเข้ามานะครับ บริเวณตัวสะพานก็จะมี ที่หยุด พักผ่อนนะครับเป็นช่วงๆสะพานนี้เดิมนั้น เราเรียกว่าสะพานปลานะครับ ที่ชาวประมงก็นำปลาที่จับได้ขึ้นมา แต่แต่ต่อมาก็ประกาศเลิกใช้ทางเทศบาลก็ได้ปรับปรุงนะครับ ให้สวยงามขึ้นอันนี้เราเดินมาจนถึงสุดสะพานแล้วนะครับ สุดสะพานนี้ก็จะมี ทั้ง ผู้ที่ ตกปลานะครับสมัครเล่นแล้วก็ ตกปลาเป็นเรื่องเป็นราวเป็นอาชีพนะครับก็ตอนเย็นๆก็จะมานั่งตกปลา นั่งคุยบางท่านก็นำอาหารมา รับประทานนะครับ ซึ่ง เราใช้เวลาเดินมา จนถึงสุด ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับบรรยากาศช่วงนี้ก็จะเริ่มมืดนะครับถ้าท่านมีโอกาสก็มาเดินมาเที่ยวนะครับสวยงามมากครับ